ไปมาผม
เฮ้ยตรงนี้เพียบเลย
แวส
เพียบเลย
C1 แวน C1
ข้างล่างเมื่อกี้เหยียบปะ
นี่เลยเหยียบคู่เหยียบคู่
โอ้ เหยียบดื้อๆระวังหล่นระวังหล่น
เหยียบไปเฮ้ย
หล่นไหม
โอ้ยดี
หล่นไหม
เฮ้ย
กูรอดกูรอด ไปแล้วเรียบร้อย ไม่นะเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันตุ้มอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เรียกรถมาคันหนึ่ง นี่สองตัว
เอ้ยเกือบตาย
ตายปะ
เกือบตายผมเกือบตาย
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ย
เออ
ปุ้ม
ได้ไหมได้กี่ตัว
เป็นไงล่ะโอ้โหแค่นี้เองเหรอ
อุ้ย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 เฮ้ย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 
เอ้ ยลงอีกแล้ว
อะไรวะ อะไรวะด่านนี้ดีมีรถให้ขับกูขอไอ้แท็กเถอะ
ดีอันนี้ดี
กูจะจองรถเลยกูจองรถแล้ว
เอาแล้วรถ ได้วิบากมาคันนึง
โอ้แล้วกูได้ฝั่งไหนเนี่ยไม่ถูกใจเลยโหอะไรวะ เดี๋ยวกูไปหารถศัตรูมาขับเล่นดีกว่าเผื่อมันทิ้งรถเราก็
ยิงก็บอกนะยิง
สวมเลย
ผมอยากขี่ฮอฝั่งมันอ่ะ
ปีนขึ้นไปดิปีนขึ้นไปเรียกซูเปอร์แมนให้ซูเปอร์แมนหยิบฮอให้
ไปปะ <laughs>
ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ
ผมจะเกาะตึกไปนะ
ผมรัก ผมกลัวเป็น ไม่รู้จะยิงใครแล้วแม่งไม่มีรถสักคันเลย
เนี่ยพี่มาตรงผมเนี่ย
ตรงไหน
มุมดีมุมดี มุมดีมีคนมาให้เดินกินตลอด
เอามุมนั้นเหรอ นี่พี่โรถแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เป็นไงมันเดินมาให้กินตลอดเลยมันเหมือนมัน รู้ตรงไหนมันบอก แหมมันเดินมาให้ตลอดเลย
นี่ไง
เอา
บุฟเฟ่ป่ะ บุฟเฟ่
บุฟเฟ่อะไรตรงเนี้ย
แต่เพื่อนเราออกไปข้างนอกแล้วล่าสุด เพื่อนเราแบบแม่งหยามจัดเลยออกไปข้างนอกแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยมีคนเดินอ่ะ
รู้สึกว่ามันมีรถแต่มันไม่ยอมใช้กันป่ะวะ เนี่ยพี่เห็นมันพี่ว่ารถมันน่าจะเกิดแล้วแต่มันไม่กด
อ่า เดี๋ยวมันจะเดินมาละ ไม่เมตตาละ
เสียดายนะเนี่ย
เออมีอุ้ยมีหมอเดินมาให้ชุบให้
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะรถเราโดนยึดเหรอ ใครบังอาจยึดรถเราวะ ฮะ ใครบังอาจยึดรถเรา ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ไม่มารบกวนบุฟเฟ่ของผม
ทำแบบนี้ได้ยังไง พังไปแล้วเรียบร้อย แม่มายึดรถเราได้ยังไง ไป
มีแต่รถเรียกมา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ใจจริงเลย
ไหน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 
อะไรขับดีๆดิขับดีๆดิ ขวาขวาขวา
ไหนไหน
ขวา
ตรงนี้นะ
ขวานี่นี่ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ตรงนี้อย่าไปตรงนี้อย่าไปไปคนเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยชนเดี๋ยว
ไปคนเดียวนะ บอทมันดักเราเนี่ย ระเบิดตัวเองแล้วก็ได้2ตัวด้วย <laughs> เฮ้ยระเบิดรถถังไม่ได้เอาไว้ระเบิดรถถังอย่างเดียวนะเอาไว้ระเบิดพื้นได้ด้วยเฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยนั่นแหละ สวยครับ มันไม่เล่นรถถังกันเลยหรือไงวะ อุ้ยตรงนี้เยอะ
มันไม่มีให้
ตรงนี้เยอะ นี่ไปตัวนึง อะไรวะ โอ้โหได้สะได้ assist โคตรเยอะ ทีมฝั่งนู้นเริ่มจ้างผู้เล่นจริงๆมาแล้ว ไม่มีบอทแล้ว รู้สึกจะเริ่มตึง
เสียแล้วเหรอเสียแล้วเหรอ
ตอนนี้มีงบไงมีงบจ้างผู้เล่น เอาใครยิงระเบิดกูวะ <laughs> กูก็โดนดิ มา เมฆ นี่ เมฆถอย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  ถอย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  ถอยเลยถอยถอยถอยให้ถอยดีๆถอยดีๆ นี่มาต้องแบบนี้แหละเมฆนี่พี่ชอบเลย อันนี้ใครขับวะ แกขับเหรอ
เฮ้ยผมขับ
เอ้ย
ร้อยร้อยร้อยโอ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
อุ้ยอุ้ย บอทจีนปะวะไม่มันชื่อจีนน่าจะเป็นบอทจีน เฮ้ยนี่เป็นร้อยเลยเมฆ ว่าบอทไอ้พวกเนี้ยบอทหมดเลย เมฆถอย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 
นี่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถอยถอยโดนล้อม
นี่
ข้างหลังมีแต่พวกไอ้นี่นะ
ยิงหมอหน่อยยิงหมอหน่อยพี่
พวกยิงรถเรานะ ขึ้นไปข้างบนก่อน
กำลังหากำลังหาหมอ
โดนหัวแตกหัวแตก ไปเล่นซีหนึ่งดีกว่าไป
ที่หนึ่งเหรอ
รถถังนี่ยิงละเรียบร้อย
ไปเรียบร้อย
ไปเล่นแนวหน้าดีกว่า ระวังพื้นด้วยนะ เฮ้ยเพียบเลยหมอเพียบเลย
แนวหน้านะแนวหน้า แนวหน้าแนวหน้านะแนวหน้านะจอดยิงมีการจอดยิง
ข้างหลังเราตัวหนึ่ง ไหนวะ นี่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  นี่เอ
การจอดยิงโอ้โห
๋ โอ้ยตรงนี้เพียบเลย
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยเพียบเลย
นี่ไง
อุ้ยรอดได้ไงวะ อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนจะพังแล้วจะพังแล้ว
ทันอยู่พี่ทันอยู่ทันอยู่
มาซ่อมให้ ซ่อมให้ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ระวังพวกตำพื้นด้วยนะ ถ้าตำพื้นนี่ตลกเลย ตาย
แสก
ตายทั้งทีม เข้าไปทำไมอ่ะ เข้าไป ตรงนี้เยอะนะเนี่ย
รูนี้แหละพี่รูนี้แหละ
รู้นี่เยอะ
นี่เหมาะรูนี่เหมาะ
ตายหมดละ
อ่ากูกลับมาได้ละ
เฮ้ยข้างบนว่ะ
รูแคบรูแคบ
เฮ้ยนี่รู้นี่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 
อู้อู้อู้ชนมัน
มันชุบเพื่อนมันมันชุบเพื่อนมัน
ชนมัน
ล่วงแล้วข้างหน้ามีตัวหนึ่ง มันน่าจะเป็น
ไหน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 
นี่ยิงละเรียบร้อย
ตายไม่ตายยัง
ข้างหน้า ขวา ขวา นี่ตายโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดเลยตรงนี้
โอ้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  เอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตายทีละตัว
นี่อีก
หน้าแตกหน้าสั่น ไหน
พี่ล้อมล้อมล้อม
เราไปตรงกลางดีกว่าพี่เห็นตรงกลางมันเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้น่ะ
พันพี่พีตพัน พีตพัน
น่าจะบีคอนเยอะ อุ้ยเยอะเยอะ โดน
พันพีตพัน โอ้โหตายตาย
ขับอย่างนี้เลยเหรอ
ตาย
ข้างล่างมีตัวหนึ่ง
ผีขึ้นนี้เลยผีขึ้นนี้เลย เนี่ยมาดักประตูพี่
มันไปซีหนึ่งกันเหรอวะ
เอ้าที่หนึ่งอ่ะ
เออมันไปที่หนึ่งกันแล้วเราเอาซีสองก่อนซีสองเราต้องยึดก่อน
ที่หนึ่งจะโดนยึด แต่อีนี่มันจะเข้ามาแล้ว
ข้างหน้าเต็มเลย นี่ <laughs> โคตรจะสบายใจเลยบนข้างบนข้างบน
เราต้องไปกู้ซีหนึ่งไหมน่ะ
ซีหนึ่งปล่อยมันไปเอาซีสองนี่แหละ มันบอทหรือคนวะ
เหมือนคนจีน
นี่
อาจจะเป็นคนจีนพี่ อุ๊ยหมอรักษาแบบทื่อๆอย่างนี้เลยอะ ไปไหมผมแวะ
คือ เฮ้ยตรงนี้เพียบเลย เพียบเลย
ซีหนึ่งแวะซีหนึ่ง
ข้างล่างเมื่อกี้เหยียบปะ
นี่เลยเหยียบคู่เหยียบคู่
โอ้ เหยียบดื้อๆระวังหล่นระวังหล่น
เหยียบไป
หล่นไหม
โอ้ยดีเลย
หล่นไหม กูรอดกูรอด ไปแล้วเรียบร้อย ไม่นะเฮ้ย
ไอ้เมื่อกี้มันตุ้มอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เรียกรถมาคันหนึ่ง
มันมองไม่เห็น
พี่เรียกรถมาแล้ว มาแล้ว มา แต่พี่ไม่ได้เอาปืนยิงเร็วมานะ นี่สองตัว
เอ้ยเกือบตาย
ตายปะ
ผมเกือบตายผมเกือบตาย
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะอย่าเพิ่งไปอย่าไปทีสองอย่าไปทีสอง
โอ้ย ลง
นี่ไงกูว่าแล้วมันยิงทีสอง
เกือบแล้ว
เราเป็นพลขับเราเป็นคนนั่งเฮ้ยนี่
เนี่ยหน้านะหน้านะหน้านะเฮ้ย
ยิงรถมันยิงรถมัน
มันมีการปะทะ มีการปะทะพี่กรณ์ มีการปะทะ
กดป้องกันระเบิดป้องกันระเบิดไม่มีที่ซ่อมนะ
มีการปะทะอีกนัดหนึ่งมันอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งนี่ไงล่ะ
เผาแม่งเลยเผาแม่งเลย เผาแม่งเลย ไปด้วยไปด้วย ถอยก่อน ถอยก่อนไม่ได้ไม่ได้ ไปข้างหลัง ลงซีหนึ่งเลยเมฆตรงหน้าฐานเลย
ใช่ใช่ผมลงซีหนึ่งแล้ว
ขึ้นรถมา
ผมลงซีหนึ่งแล้ว
เออ
รอดูผลงาน
ไป เออ
ปึ้ม
ได้ไหมได้กี่ตัว
เป็นไงล่ะโอ้โหแค่นี้เองเหรอ
อุ้ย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 
เอ้ ยลงอีกแล้ว
อะไรวะ อะไรวะแล้ว
พี่ต้องไปเก็บซีหนึ่งแล้วต้องเก็บซีหนึ่ง
กูกด S นะ พี่กูกดเฮ้ยเรามีรถถังเรามีรถถัง เอามากดมา
มีด้านหลังมี
ใครกดได้พี่กดได้ปะ พี่กดได้พี่กดได้
โอ้ยใครกดเอาวะ
พี่กดได้ โอ้เราเอามาตายอยู่แล้วรถถังเราอะ โอ้ยใครวางวะ
<laughs> แม่งกระเด็นเลยพี่ต้องไม่เอาซีหนึ่งแล้ว
มันเอาซีหนึ่งไง ได้ไหมได้2ตัวทีมเรา โอ้ซีหนึ่งยังเยอะ
บึ้ม
ซีหนึ่งนี่ยิงอันนั้นได้แล้วมอท่ามีมอท่าไหม
บึ้มบึ้มบึ้มอุ้ย เขานอนทุบกันอ่ะ
ไม่มีมอท่าไหม
ซีหนึ่งพัง วางสุดท้าย
จะจบแล้วจะจบแล้ว อุ้ยอุ้ย รถจะพังรถจะพังเว้ยรถจะพังชิบหายแล้ว ใครซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้ไม่มีที่ซ่อม
Artillery barrage ready.
ซ่อมก่อน ซ่อมด่วนซ่อมด่วน ไป
เดี๋ยวผมลงไปนี่อีกนึง
อุ้ยเวรละ
ลงไงลงระเบิดไปที่ซีหนึ่งละ
เรียบร้อยรถกูพัง เอาชิบหายมาเยือนจะตาย
วางบีคอนไว้ที่ซีหนึ่ง
โอ้ยรถศัตรู รถศัตรูอยู่ข้างหน้ากูเลย เอานี่ไป เอานี่ไปกิน เอาศัตรูไม่เห็นกู <laughs> ศัตรูไม่เห็น เผาให้หมดเผากูงงกา เผาให้หมด
ตอนฆ่าไป85ตัวละ อ่า
ฮะ85แล้วเหรอ
เฮ้ย
จริงปะ
ทุบได้ไงเนี่ย
จริงปะ
อยู่ดีๆแก85ตัวแล้วเหรอเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ย โคตรจะบ้าเลย
เนี่ย อ้าวอ๋อนี่อัดคลิปเหรอ่ะ
รถมหาภัยด้วยว่ะอุ้ยอันดับหนึ่งด้วยว่ะ นี่มันตีอันดับหนึ่งด้วยว่ะ
โอ้ยินดีแบนอันดับหนึ่งเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเราอะ <laughs> โอเค